DHL ผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ชั้นนำของโลก รุกตลาดธุรกิจ e-Commerce ขยายเครือข่ายการจัดส่งพัสดุด่วนภายในประเทศครอบคลุมทุกรหัสไปรษณีย์ทั่วไทย สร้างทางเลือกใหม่สำหรับผู้ประกอบการออนไลน์ เริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท ไม่จำกัดน้ำหนัก พร้อมเปิดสาขาใหม่เทพารักษ์สมุทรปราการ นายกวิน โสภิษฐ์พงศธร Sales and Commercial Director DHL e-Commerce Thailand พร้อมด้วยนางวิจิตรา ตระการเถลิงศักดิ์ อดีตนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยสมุทรปราการ ผู้บริหารบริษัทลานนาไรซ์เทรด จำกัด และบริษัทบางกอกพรีเมียร์ไรซ์แอนด์ฟู้ดจำกัด ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งทับสี่ถึงห้า หมู่ สาม ถนนเทพารักษ์ ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมครอบครัว ตระการเถลิงศักดิ์ พนักงานลานนาค้าข้าว ตัวแทนจาก DHL e-Commerce Thailand และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมทำการปล่อยลูกโป่งสัญลักษณ์ DHL เพื่อเป็นการเปิดศูนย์ DHL e-Commerce Service Point Thailand บริการจัดส่งพัสดุภายในประเทศครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สาขาเทพารักษ์ กม สาม ติดร้านลานนาค้าข้าว ซึ่งเป็นสาขาล่าสุดเพื่อให้บริการกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร โดยเปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและหยุดทุกวันอาทิตย์ โดยราคาเริ่มต้นในการจัดส่งพัสดุเริ่มที่ ยี่สิบเก้า บาท โดยนางวิจิตรา ตระการเถลิงศักดิ์ผู้บริหารบริษัทลานาไรซ์เทรดจำกัดกล่าวว่า แต่เดิมตนทำธุรกิจขายข้าวคุณภาพ และข้าวสารไรเบอรี่ภายใต้แบรนด์ข้าวคุณภาพตราคุณนาย ข้าวตราลานาไทยและข้าวตราไดโนเสาร์ ซึ่งคัดสรรมาจากผู้ปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ และได้ส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์อยู่เป็นประจำ และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ช่องทางการสั่งสินค้าของผู้บริโภคจะเน้นสั่งทางออนไลน์เป็นหลัก ทางบริษัทได้ใช้บริการจัดส่งสินค้ากับหลายบริษัทที่ให้บริการทำให้ได้รับการเรียนรู้และได้ศึกษาข้อดีข้อด้อยของการจัดส่งและให้บริการของแต่ละบริษัทขนส่งทำให้ประทับใจกับการให้บริการของทาง DHL ซึ่งไม่จำกัดน้ำหนักเพราะตนส่งสินค้าที่เป็นข้าวสารเป็นหลักทำให้มีน้ำหนักมากจึงทำให้มีต้นทุนในการส่งสินค้าที่สูงขึ้น
นายนางวิจิตราตะการ เป็นเจ้าของธุรกิจลานนาค้าข้าวนะคะนายค่ะก็
จนได้มารู้จักกับ DHL ซึ่งไม่จำกัดน้ำหนักและจัดส่งสินค้าถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยและมีมาตรฐานตนจึงได้ประทับใจและประกอบกับธุรกิจด้านการ
เรียนรู้มุมมองของทาง DHL นะคะ ของการตอบโจทย์ของสมุทรปราการว่าเรามีสินค้าอยู่ในจังหวัดแล้ว ก็สามารถจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างตลาดค้าปลีก
ขนส่งนับวันจะเติบโต ตนจึงมีแนวคิดที่จะร่วมธุรกิจกับ DHL
พอเน้นตลาดค้าปลีกแล้วมันก็ตรงวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจของเราเพราะเราก็เน้นค้าปลีกเหมือนกันค่ะ
จนได้มีเปิดศูนย์ DHL e-Commerce Service Point Thailand ดังกล่าวขึ้นเพื่อให้บริการกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการย่านเทพารักษ์สำโรง
เชื่อมั่นศักยภาพของ DHL ว่าคงตอบโจทย์ของเราได้ ในอนาคตนะคะ
พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครด้านนายกวินโสภิตพงศธร
ก็ตอบโจทย์ของเมืองสมุทรปราการด้วยนะคะเทพารักษ์กมสามนะคะ เชิญชวน
ผู้บริหาร DHL e-Commerce Thailand กล่าวว่าทาง DHL เป็นผู้ขนส่งระดับโลกและได้เห็นความสำคัญของการตลาด e-commerce ของไทยที่กำลังเติบโตและได้เข้ามาทำตลาดในไทยเป็นเวลาประมาณ
คนจังหวัดสมุทรปราการ นะคะทั้งจังหวัดเลยนะคะ รวมถึงเทพารักษ์กมสามทั้งหมดนะคะ ว่าให้มาเชิญชวนใช้บริการของเรานะคะ จุดเด่นของ
สี่ปีและจากนี้ไปบริษัทจะรุกตลาดค้าปลีกให้มากขึ้นเพราะผู้บริโภคในไทยหลังจากสถานการณ์ไวรัสโควิดทำให้มีจำนวนผู้ขายรายย่อยเพิ่มมากขึ้นการเปิดศูนย์ DHL e-Commerce Service Point Thailand จึงถือว่าเป็นการรองรับตลาดที่กำลังเติบโตและในอนาคต DHL e-Commerce Thailand จะต่อยอดการให้บริการออกไปเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อๆไป
DHL ก็คือหนึ่ง คิด หนักและคิดตามขนาดของกล่องนะคะแล้วก็ ลดพื้นที่ไม่ไม่คิดราคาเพิ่มนะคะและการส่งของเราก็รวดเร็วทันใจ ส่งภายใน หนึ่งถึง สามวันนะคะค่ะที่สนใจเรื่อง การขนส่งระบบไปที่สามารถตอบโจทย์ ลักษณะ บนแพลตฟอร์มได้มานานมากแล้วว่าก็พยายามที่จะหา ที่ทาง DHL เข้ามานำเสนอ เราก็มองดูแล้วมองภาพกว้างนะคะกอบกับที่ว่า ช่วงหลังๆนี่มีโควิดขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็อยู่กับบ้านเงี้ยลูกค้าผู้บริโภคของเราที่เราเป็นกลุ่มลูกค้าเราอะแล้วก็ใช้ตรงนี้ตอบโจทย์ได้นะคะและข้าวคุณนายหรือข้าวลานาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะมันก็มีปัญหามาตลอด บางครั้งค่าขนส่งอะ ก็จะแพงกว่าค่าค่าสินค้าอีกค่ะ เราพยายามเรียนรู้ศึกษามาตลอดค่ะ แล้วเราก็ได้มาเจอ DHL พอดี แล้วก็ตอบโจทย์ให้เราได้ค่ะ สามารถที่ไปคู่กันและจับมือคู่กันตั้งทำธุรกิจได้ค่ะ แล้วหวังว่าในอนาคตของเราคงโตและ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน